ภาพฟ้องร้องทุกข์วันนี้คุณรัชตะเช็คจะพาไปดูความทุกข์ของผู้ซื้อรถยนต์กันครับที่มีปัญหาระบบเกียร์ไปติดตามครับ
เวลาออกตัวยิ่งในเมืองอะค่ะ มันต้องขับขับเบรกเบรกบ่อยๆ บางทีออกตัวมันก็กระตุกอะค่ะ คันหลังก็จะมาชนท้ายเรา
ค่อนข้างเป็นอันตรายกับผู้ขับขี่ค่อนข้างเยอะ อยู่ดีๆขับอยู่เนี่ยรถเหยียบคันเร่งไม่ได้
แล้วก็เรื่องเบรกผมแจ้งว่ามีเบรกมีเสียงตั้งแต่รถปีแรกเขาก็ไม่ทำอะไรให้เขาบอกไม่มีปัญหา
จริงเหรอคะจะครบ 11 เดือนพรุ่งนี้ค่ะ ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ พังทุกระบบเลยกระทั่งระบบไฟฟ้า เรื่องกระจก ระบบเครื่องเสียงตอนนี้ซีดีพังนะ ยังทำอะไรไม่ได้
ถามว่ารักในตัวแบรนด์ไหมก็รัก เพราะว่าใช้รถแล้วก็รู้สึกว่าสมรรถนะมันดีถ้าเทียบกับรถในคลาสเดียวกัน แต่ว่าพอใช้ไปตอนนี้มันรู้สึกแบบ ความเชื่อถือความมั่นใจอะมันลดลงมาก
คือความปลอดภัยอยู่ไหนอะเราซื้อเพราะเราเชื่อในแบรนด์คุณเรื่องความปลอดภัยนะ
เจ้าของรถ Ford Fiesta รายนี้ร้องเรียนปัญหาการใช้รถรุ่นนี้ว่าขณะขับรถด้วยความเร็วสูงระหว่างทางรถเกิดดับโดยไม่ทราบสาเหตุ ประกอบกับเกียร์กระตุกเหยียบคันเร่งไม่ขึ้นน้ำมันรั่วขอบยางประตูหลุดเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุระหว่างการใช้รถมาแล้วหลายครั้งทั้งที่ซื้อรถมาใช้ในระยะเวลาไม่ถึง1ปี
สำหรับรถตัวเองนะคะก็ 10 เดือนยังไม่ถึง 11 เดือนเลย ที่มีปัญหามาตั้งแต่กระจกไฟฟ้าหุบแล้วไม่กางซีดีพังขอบยางประตูหลุด4ด้าน น้ำมันรั่วเบรกไม่อยู่ เพิ่งไปเปลี่ยนซีลเกียร์มาเมื่อกลางเดือนที่แล้ว รั่วอีกแล้วค่ะน้ำมัน คือซื้อรถฟอร์ดเนี่ยเพราะเชื่อมั่นเรื่องคุณภาพว่า body แข็งแรงช่วงล่างแข็งแรงคุณภาพดี คือถึงแม้ว่าราคาขายใครจะบอกว่าตกเราก็ไม่แคร์เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อมาขายซื้อมาใช้ แต่คือในเมื่อเราเชื่อมั่นเรื่องคุณภาพว่าคุณภาพมันดีมันปลอดภัย แล้วถามว่าทั้งเกียร์ทั้งคลัตช์ทั้งเบรกทุกอย่างเป็นแบบนี้มันปลอดภัยจริงเหรอ ถ้าฟอร์ดเป็นยี่ห้อรถมือสองพี่จะไม่ว่าเลย ซื้อมาไปซ่อมไปซื้อไปซ่อมไปไม่ใช่ คุณควรแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้
ผู้ใช้งานรถ Ford Fiesta ออกมาเรียกร้องถึงกรณีปัญหาของระบบเกียร์ครับซึ่งหลังจากซื้อมาใช้ไม่นานก็มักจะพบปัญหาระบบเกียร์อยู่บ่อยครั้งในขณะที่ลูกค้าของ Ford Fiesta บางส่วนนำระบบเกียร์ไปเปรียบเทียบกับรถยี่ห้ออื่นก็พบว่าระบบเกียร์ของ Ford Fiesta มีปัญหาครับ หลังจากรวบรวมผู้ประสบปัญหาการใช้รถ Ford Fiesta ได้เกือบ 100 คน ตัวแทนผู้ใช้รถกว่า 30 คนได้รวมตัวเพื่อเรียกร้องให้ Ford ประจำประเทศไทยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นพร้อมทำเอกสารชี้แจงรายละเอียดปัญหาของการใช้รถรวมทั้งข้อเรียกร้องที่ต้องการให้ Ford ช่วยเหลือ หลังการรวมตัวนานกว่า 2 ชั่วโมงตัวแทนผู้ผลิตรถยนต์ Ford จึงส่งตัวแทนเข้าเจรจาโดยให้ผู้เสียหายเข้าร่วมประชุมหาแนวทางแก้ไข แต่ห้ามสื่อมวลชนเข้าบันทึกภาพ และไม่อนุญาตให้ผู้ร้องเรียนนำเครื่องมือสื่อสารเข้าไปภายในห้องประชุมพร้อมลงลายมือชื่อยืนยันไม่นำข้อมูลการหารือไปเผยแพร่ทำให้ผู้ร้องเรียนไม่พอใจกับท่าทีของตัวแทนบริษัทผู้ผลิต จากนั้นบริษัทฟอร์ดประจำประเทศไทยส่งเอกสารชี้แจงว่าพร้อมรับฟังปัญหาของผู้ใช้บริการรถฟอร์ดและพยายามจะหาทางออกให้ในอนาคต การตอบรับของบริษัทฟอร์ดมีเพียงแค่เอกสารเท่านั้น จึงทำให้วันที่ 27 ธันวาคมที่จะถึงนี้ผู้ใช้รถฟอร์ดที่ประสบปัญหาเตรียมรวมตัวร้องขอให้มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคช่วยเหลืออีกครั้ง
เป็นไปได้ไหมที่ฟอร์ดจะจัดการปัญหาเรื่องนี้อย่างเป็นระบบนะคะซึ่งก็ต้องเรียนว่าอย่างนี้ ต้องเรียนว่า เราก็ต้องเอาข้อมูลเนี่ยมาดูแล้วก็เราก็คงจะนัดฟอร์ดมาเจรจานะคะเราหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากบริษัทฟอร์ดที่จะแก้ปัญหาให้กับผู้บริโภคแล้วก็ เรียนเองก็ทราบมาว่าฟอร์ดก็มีการทำหนังสือไปถึงผู้บริโภคโดยที่จะ ขยายระยะเวลาในแง่ของการที่จะเรียกว่ารับประกันตัวเกียร์อะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าระยะเวลาเนี่ยอาจจะแตกต่างจากของต่างประเทศอย่างเช่นเราทราบมาว่าบ้านเราเนี่ยให้เวลา3หรือ5ปีนี้ไม่มั่นใจนะครับก็แต่ขณะที่ต่างประเทศให้7ปีเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เราก็อยากเห็นว่าบริษัทฟอร์ดเนี่ยเรียกว่าใช้มาตรฐานเดียว กับผู้บริโภคในประเทศกับในต่างประเทศนะคะ
ประธานมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคบอกว่าบริษัทฟอร์ดควรตื่นตัวถึงความปลอดภัยของผู้ใช้รถมากกว่านี้พร้อมรับปากจะประสานนักวิชาการด้านยานยนต์เข้ารับฟังและหาทางออกของปัญหารวมทั้งประสานไปยังฟอร์ดประจำประเทศไทยหาทางออกของเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อความอุ่นใจของผู้บริโภครัชตะเช็คภาพฟ้องร้องทุกข์รายงาน